สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ VOICE เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะสถานีรถไฟทั่วประเทศนะคะบางแห่งก็อยู่ในสภาพที่เก่าแล้วจนทำให้ประชาชนหรือว่าชาวต่างชาติที่มาใช้บริการนั้นมองดูแล้วไม่สวยงามเลยค่ะดังนั้นนะคะทางกรมการท่องเที่ยวจึงได้จัดให้มีโครงการแต่งสีประเทศไทยขึ้นและก่อนที่เราจะไปดูกันว่าเขาจะไปแต่งสีกันที่ไหนนะคะเราจะไปฟังเสียงของท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวกันค่ะแล้วก็จะไปดูการทำงานบริการประชาชนของตำรวจท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะของหัวหน้าสถานีรถไฟและจะไปเที่ยวกันต่อที่บ้านศิลปะหัวหินค่ะว่าที่นี่นะคะเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
การแต่งสีประเทศไทยก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเป็นเรื่องของการพัฒนา ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมภูมิทัศน์ต่างๆเพราะว่าเนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยสภาพแหล่งเสื่อมโทรมเนี่ยมีมากนะครับเราก็เลยคิดในเรื่องของการที่จะให้สีสันเนี่ยเมืองไทยให้มีความสดใสนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทาสีเป็นเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีสีสันแล้วก็ในเรื่องของการติดไฟในยามค่ำคืนนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรากระจายไปทั่วประเทศในการที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหลายๆแหล่งนะครับให้มีสภาพที่ดีขึ้นนะครับไม่เป็นสภาพที่จะทรุดโทรมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวให้คนเนี่ยตื่นตาตื่นใจแล้วก็ เห็นว่าเรามีการพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ การเน้นในเรื่องของการเที่ยว ยามค่ำคืนนะครับเพราะเนื่องจากว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยพักนานขึ้นเพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของ การที่ให้เข้าพักนานขึ้นรายได้เข้าประเทศก็จะมากขึ้นดีกว่าที่เราจะไปเน้นในเรื่องของ จำนวนหรือปริมาณนักท่องเที่ยวเพราะว่าเราจะเน้นในด้านคุณภาพนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าก็จะเห็นว่าอีกไม่นานนะครับก็จะมีการท่องเที่ยวทางน้ำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีการติดไฟฟ้าเกี่ยวกับเรื่องเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมนะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำของริมแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับพวกเรือภัตตาคารเรือท่องเที่ยวยามค่ำคืนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะส่งเสริมในเรื่องของท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวเพิ่มจำนวนวันของการท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวคงจะได้เห็นภาพที่ออกมาเพราะเรากำลังเริ่มการพัฒนานะครับเพื่อช่วยกันส่งเสริมในเรื่องของสีสันภาพลักษณ์ภูมิทัศน์ต่างๆให้มีความสวยงามมากขึ้นนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทสาพรสงวนสุขนะครับสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว7นะครับรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เรามีที่ตั้งสถานีตำรวจท่องเที่ยว อยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจะอยู่บริเวณข้างๆกับโรงแรมเซ็นทาร่า นะครับทางลงหาดสาธารณะอัตรากำลังตอนนี้มีอยู่ 18 ท่านนะครับ มีตำรวจชั้นประทวน 18 นะครับซึ่งจะมีในตำรวจสัญญาบัตร 2 และผมอีกคนหนึ่งนะครับเป็นสารวัตรพันตำรวจโทนะครับอีกหนึ่งนะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ล่ามแปลอยู่ 10 ท่านนะครับในการช่วยแปลสื่อสารภาษาอังกฤษนะครับกับนักท่องเที่ยวนะครับ นอกจากนี้นะครับเราจะมีทางอาสาสมัครนะครับซึ่งจะเป็นชาวต่างชาติที่มาพำนักอยู่ในพื้นที่หัวหินเรานะครับซึ่งเขาจะมีความสามารถในการพูดภาษาของเขาอยู่แล้วนะครับอย่างทั้งสองท่านนี้ก็มาจากทางในส่วนของอิตาลีแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับในการสื่อสารภาษานะครับและในพื้นที่ของเรานะครับจะมี มหาวิทยาลัยดุสิตนะครับซึ่งจะมีนักศึกษาที่เรียนภาษาจีน นักศึกษาไทยที่เรียนภาษาจีน และนักศึกษาจีนที่เข้ามาประเทศไทยนะครับที่เรียนภาษาไทยนะครับในส่วนนี้คือเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่หัวหินนะครับเราได้มีการประสานงานร่วมกับทางสถาบันการศึกษานะครับในการที่ขอทางนักศึกษามาเป็นส่วนร่วมในการจิตอาสาของเรานะครับฉะนั้นถ้านักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับเดินทางมาเที่ยวที่หัวหิน จะมีความรู้สึกปลอดภัยได้มีความเชื่อมั่นได้ว่าไม่ว่าเขาจะเกิดปัญหาอะไรนะครับเกิดอุบัติเหตุหรือขอความช่วยเหลือก็จะมีทางตำรวจและจะมีทางนักศึกษาที่สามารถสื่อสารภาษาจีนได้เราก็มีการทำ เป็นลักษณะว่าเป็น แผ่นพับโบชัวนะครับในการแจกนักท่องเที่ยว ในรูปแบบแรกที่เราทำจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่หลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับเราก็อยากจะให้ บริการได้ทั่วถึงนะครับนอกจากภาษาอังกฤษแล้วนะครับตอนนี้เรามีการทำเป็นภาษาจีนด้วยนะครับให้นักท่องเที่ยวชาวจีนทราบว่าถ้าเกิดเหตุ ถ้าต้องการความช่วยเหลือจะสามารถติดต่อเราได้อย่างไรนะครับเป็นช่องทางหนึ่งในการติดต่อนะครับ call center ของเรานะครับ จะเป็นเบอร์หมายเลข 1155 นะครับผมครับซึ่ง จะใช้ทั่วประเทศนะครับท่านอยู่ที่ใดถ้าโทรเข้า 115 หมายเลขนี้ก็จะไปเข้ากับสถานีตำรวจท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ของท่านนะครับผมครับ
กำลัง 18 นายทั้งหมดเนี่ย
ครับ
รับผิดชอบหลายจังหวัดเนี่ยเพียงพอไหม
ครับ ถ้าพูดถึงกำลังไม่เพียงพอครับ ในส่วนนี้เรามีการปรับวิธียุทธวิธีในการทำงาน โดยหาแนวร่วมกับภาคประชาชนครับ อย่างในส่วนของหัวหินเองเนี่ยเราก็ได้รับความแนวร่วมจากทั้งทางเทศบาล ทางตำรวจภูธรนะครับ ทางอาสาสมัครต่างๆ ที่จะมาเป็นแนวร่วมของเรา เพราะว่าถ้าพูดถึงการขาดแคลนเนี่ยคือผมเข้าใจว่าในทุกภาคส่วนครับจะมีความขาดแคลนครับ แต่เราก็จะไม่เอาความขาดแคลนเป็นอุปสรรคการทำงานเราครับ
โครงการสีสันสดใสเมืองไทยน่าเที่ยวนะครับเราได้รับ ความสนับสนุนจาก กรมการ ท่องเที่ยวนะแล้วก็ท่องเที่ยวจังหวัด ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับโดยท่านผู้อำนวยการเสมานะครับได้ ให้การสนับสนุนใน งบประมาณในการทาสี สถานีหัวหินแล้วก็มีการปรับปรุงทั้งหมดสถานีรถไฟหัวหินเนี่ย จากโครงสร้างเดิมเราก็จะเป็น สีแดงครีมอยู่แล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่า ใช้เวลาในการที่ปรับปรุงแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกันทั้งหมดนะก็ได้งบประมาณตัวนี้มาก็ทาสีทั้งหมดเลยมีทาสีสถานีทาสีรอบโดยรอบแล้วก็มีการ ใช้ ติดตั้งไฟอีกนะฮะแต่ว่าตอนนี้เรายังโครงการยังไม่เสร็จเนื่องจากว่าเรารอว่า รูปหงส์หรือไฟฟ้านี่ที่เราจะเข้ามาในระบบไฟแต่เนื่องจากว่าตอนนี้สีสันเนี่ยเราขึ้นมาแล้วทุกอย่าง ก็ถือว่าความสวยงาม นะฮะความสวยงามของสถานีก็เด่นชัดขึ้น ในความเด่นชัดตัวนี้ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็ได้เห็นก็ จากสถิติที่เรารวบรวมไว้นะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยวันละ100เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวตกวันละ300ถึง500ถ้าจะเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมาก นะฮะ ก็ยิ่งถ้าเป็น วันหยุดเทศกาลยาวๆนะฮะก็จะมากขึ้นเลยนะฮะ โดยมีทางตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ตำรวจรถไฟนะฮะที่คอยดูแลแล้วก็ให้การสนับสนุนในด้านของการดูแลเรื่องความปลอดภัยในการดูแลนักท่องเที่ยวถ้ามีปัญหาเนี่ยเราก็จะเชิญทางตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามา ร่วมกับเราในการที่ประชาสัมพันธ์แล้วก็ติดต่อเพื่อ ในจุดของเขาที่ขาดเหลือก็จะทำได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วน ร่วมกันระหว่าง สถานีรถไฟการรถไฟนะฮะแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจรถไฟหัวหินเนี่ยครับที่ร่วมด้วยกันแต่ต่อไปถ้าหากว่ามีระบบรถไฟรางคู่รถไฟความเร็วสูงทุกอย่างนะฮะที่เราทราบมาก็จะอาคารสถานีจะไปอยู่อีกด้านหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นของเก่า ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์หรือว่าจะเป็นอะไรนี่คือโครงการต่อไปแต่ว่าผู้ดูแลต่อไปก็จะไม่มีดูแลใกล้ชิดอย่างที่พนักงานอยู่ขณะนี้เราก็อยากจะได้งบประมาณในการ มาซ่อมแล้วก็ ปรับปรุงนะฮะเนื่องจากว่าอาคารมีอายุ การใช้งานมา 85-86 ปีแล้วก็เป็นเวลานานก็อยากจะมาต้องดูภายในบ้างครับเนื่องจากสีเนี่ยเราซ่อมได้แต่ว่าตัวอาคารที่เป็นไม้เนี่ยเรา ต้องใช้งบประมาณเยอะในการที่ซ่อมแซมเพื่อให้ได้อยู่คงต่อไปนานๆครับผม
ปังปัง ปัง
ที่เรายืนอยู่นี่คือ บ้านศิลปินหัวหินเป็นศูนย์รวมของศิลปินท้องถิ่นนะฮะที่อยู่กันแบบ ใช้ชีวิตเป็นธรรมชาติอยู่ที่นี่นะฮะ15 ปีที่เราเปิดขึ้นเนี่ยถ้าท่านที่สนใจนะฮะเข้ามาเยี่ยมชมหมู่บ้านศิลปินท่านจะได้เห็นวิถีชีวิตของศิลปินนะฮะมากกว่า 21 ครอบครัวอยู่เนี่ยเขาทำงานปั้นงานแกะสลักงานเพ้นท์นะฮะมีโรงเรียนสอนมีเวิร์กช็อปสนุกครับที่นี่เพราะว่า นอกจากที่จะ ได้สัมผัสธรรมชาติที่สวยงามแล้วเนี่ยท่านยังสัมผัสกับผลิตภัณฑ์นะฮะที่ศิลปินในท้องถิ่นสร้างขึ้นมากมายบนเนื้อที่ 9 ไร่ครับ แล้วก็ถ้าท่านสนใจอยากมาชมนะฮะเราอยู่ห่างจากหัวหินประมาณ 5 กิโลเส้นทางหัวหินป่าละอูหรือว่าเส้นทางหัวหินเสียบายพาส ประมาณ 5 กิโลท่านก็จะเห็นบ้านศิลปินติดถนนใหญ่แล้วฮะ หรือสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 0890690896 นะฮะเข้า Facebook ก็คือบ้านศิลปินหัวหินนะ BANSILLAPIN นะฮะขอบคุณครับ
ค่ะภาพบรรยากาศภายในสถานีรถไฟหัวหินนะคะแล้วก็บ้านศิลปะหัวหินก็น่าไปท่องเที่ยวแล้วก็สวยงามมากค่ะและที่สำคัญนะคะตำรวจท่องเที่ยวก็มีกำลังพลเพียง 18 นายเท่านั้นแต่ต้องปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบถึง 4 จังหวัดด้วยกันซึ่งดูแล้วไม่สมดุลเลยนะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะไปกันที่บ้านช้างหัวหินซึ่งที่นี่นะคะก็มีช้างที่มีความสามารถมากมายและเราก็จะนั่งกันบนหลังช้างชมบรรยากาศรอบๆด้วยพร้อมกับฟังเสียงของผู้ประกอบการบ้านช้างและผู้ประกอบการรีสอร์ทนะคะที่ได้รับมาตรฐาน Long Stay ด้วยค่ะและก็ต่อกันด้วยเสียงของรองนายกเทศบาลทับสแกพักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
เรามีความยินดีที่ท่านมาเยี่ยมและมาชมหมู่บ้านช้างของเรา เราเปิดมาประมาณ10 กว่าปีแล้วครับที่หัวหินนะครับ อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาสนใจรักช้างแล้วก็มาเที่ยวหมู่บ้านช้างกันเยอะๆครับ แล้วก็การท่องเที่ยวก็จะได้ โปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยเราด้วยครับผม
ที่แห่งนี้มีอะไรมั่ง
ของเรามีช้างอยู่ประมาณ10 กว่าเชือกครับผมซึ่งบริการให้นักท่องเที่ยวเที่ยวชมป่าชมเขาชมธรรมชาติชมหมู่บ้านควานช้าง
ครับ ครับ
แล้วก็ชมช้างอยู่แบบธรรมชาติเหมือนในป่าจริงๆเลยครับผม
ครับ
ครับผม
การเดินทางมาที่นี่มายังไง
การเดินทางก็มาจากกรุงเทพนะครับมาจากกรุงเทพก็ ประมาณ200กว่าโลนะครับซึ่งมา ถึงหัวหินแล้วก็เข้ามาทางตลาดฉัตรไชยอยู่ห่างจากตลาดฉัตรไชยประมาณสัก2 กิโลครึ่งครับผม ฮะ
การเข้ามาเที่ยวที่นี่ต้องมีค่าชมประมาณเท่าไหร่
จริงๆเข้ามาเที่ยวที่นี่ไม่เก็บค่าไม่ได้เก็บค่าผ่านประตูหรือแต่อย่างใดนะครับนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเที่ยวชมซื้อกล้วยช้างได้ตามสบายเลยครับตามอัธยาศัยเลยครับ
อัธยาศัยเลย ไม่มีซื้อบัตรเลย
ไม่ต้องซื้อบัตรครับผมมาถึงถ้าอยากซื้อบัตรก็คือช่วย สนับสนุนหรือว่าช่วยซื้ออาหารให้ช้างครับผมแล้วก็ซื้อตั๋วเพื่อจะนั่งบนหลังช้างเดินเที่ยวธรรมชาติครับผม
สนามเรากว้างนะคะว่ามองเห็นชายทะเล ติดชายทะเลสวยค่ะค่ะ ชายหาดเล่นน้ำได้นะคะมาค่ะจะขับรถมาเองก็มาที่ขับมาถึงกิโลเมตรที่370นะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาอีกประมาณ 4.4 กิโลเมตรนะคะก็ถึง หรือจะ เราก็มีรถตู้สำหรับรับส่งนะคะไปกับท่านละ800 บาทคือมินิมัมนี่ก็2ท่านขึ้นไปก็จะขึ้นที่ไปขึ้นที่โรงแรมมาเลเซีย ที่ถนนสาทรซอย1นะคะค่ะค่ะค่ะแล้วก็มาส่งที่นี่ก็รับกลับไปส่งที่มาเลเซียโฮเทลเหมือนกันค่ะ ค่ะ
ที่นี่คือ
ที่นี่คือทับสแก ค่ะ ค่ะก็ลงก็ระดับ2ดาวค่ะค่ะ ก็ราคาของเราก็เริ่มต้นจาก980สูงสุดก็ที่ 2,500 ค่ะ ค่ะ ค่ะรับรองได้แล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะขอขอบคุณกรมการท่องเที่ยวนะคะที่ว่า ได้พาทีมงานผู้สื่อข่าวสัญจร มาเยี่ยม ที่รีสอร์ทของเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะ
คุณสุริมาพูดไปหมดแล้วนะฮะก็ขอบคุณครับ
เกิดที่อำเภอทับสแกโดยกำเนิดครับ ในขณะนี้ก็อายุ 76 แล้วนะครับ76 แล้ว แล้วก็ได้อยู่ที่นี่มาโดยตลอดครับ อดีตเคยรับราชการ ตำแหน่งสุดท้ายคือหัวหน้าการประถมศึกษาของอำเภอทับสแก ครับเกษียณมา 15 ปีแล้วครับ ครับ ก็ทับสแกก็เป็นแหล่งที่ มีที่ท่องเที่ยวเยอะแต่ว่า คน ส่วนใหญ่จะไม่เคยรู้จัก เพราะว่ามันเป็นเมืองเงียบๆเป็นเมืองเงียบ ก็ มีทั้งถ้ำมีชายทะเล แล้วก็มีน้ำตกนะแหล่งท่องเที่ยวที่นี่ค่อนข้างจะ ธรรมชาติ ไม่มี การสร้างนะ หาดทราย น้ำตก และภูเขา คือ ด้านทิศตะวันตกของอำเภอทับสแกติดสหภาพประเทศเมียนมา ครับ ก็จังหวัดประจวบติดเมียนมาทั้งจังหวัดนะครับยาว ครับตั้งแต่หัวหินจนไปถึงอำเภอบางสะพานน้อยนะครับ ก็ ที่นี่มันก็ อยากให้คนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับเรากำลังโปรโมทสปาทราย ซึ่งจะทำขึ้นในเร็วๆนี้ นะได้แนะนำแล้วก็เทศบาลเอง ก็จะจัดเป็น ตลาดน้ำธรรมชาติคลองธรรมชาติ กับ ตลาดคนเดิน นะครับซึ่งเทศบาลก็เตรียมการจะตั้งอยู่เพราะว่าพวกผมเนี่ยทีมผมเนี่ยเพิ่งเข้ามาเป็นปีแรก นะ
การจัดทำตลาดน้ำตรงนี้เป็นถนนคนเดินเนี่ยเป็นการช่วยสนับสนุนให้ประชาชนในท้องถิ่นเรามีอาชีพ
มีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะก็สะดวก แล้วก็ในขณะนี้ได้เปิดประเด็นแข่งเรือใบ นะเรือพาย ซึ่ง เคยถ่ายทอดออกทีวีมาแล้วก็ทำให้ประชาชนได้รู้จักทับสแกมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราขาดการ แนะนำสื่อสื่อแนะนำเราขาดตรงนี้เป็นมาก แล้วก็ทำให้คนไม่เคยรู้จักทับสแก เมื่อก่อนนี้เขาจะมองในแง่ว่า ทับสแกเนี่ยเป็นเมืองนักเลง เป็นเจ้าพ่อจริงไม่ใช่ฮะไม่ใช่ เขาเข้าใจผิด นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขอแก้ข่าวนะฮะมันไม่มี มานานฮะเป็นมานานไม่มีใครแก้ให้นะครับ ก็ โรงแรม มาเลเซียเนี่ยไปออกบูธที่ศูนย์เศรษฐกิจพอบอกว่าอยู่อำเภอทับสแกคนไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน นะครับก็เลยทำให้เนี่ยได้เชิญสื่อมวลชนมาเงี้ย เป็นสิ่งที่ดีครับพวกเราจะได้ภาคภูมิใจว่า ประชาชนทั้งประเทศได้รู้จักทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับ
ค่ะความสามารถของช้างหลายอย่างนะคะ เราก็ได้ชมกันไปแล้ว และทางทีมงานของเราก็ได้นั่งบนหลังช้างท่องป่าก็สนุกสนานมากๆค่ะ และท่านรองนายกเทศบาลทับสแกนะคะ ก็ได้บอกกับเราว่าที่ผ่านมานั้นประชาชนเข้าใจผิด คิดว่าที่อำเภอทับสแกนี้มีผู้มีอิทธิพล หรือว่ามีมือปืนมานาน แต่จริง ๆ แล้วไม่มีอย่างที่ประชาชนเข้าใจเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนา และชมประติมากรรมฝีมือสวยๆค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
กุศลจิตถ้ามันเป็นกุศลจิตชั้นปรมัตถ์แล้วไม่ต้องขันติ ถ้าเป็นกุศลจิตชั้นโลกียะแล้วต้องมีขันติธรรมฉันถึงได้เมื่อวานฉันจะไปด่าตัวฉันเองนั่งบนรถไงเราไม่ค่อยมีขันติธรรมกับคนไม่ดี
อืม
ถ้าคนไม่ดีคนชั่วต่อหน้าเจอนี่มันไม่ค่อยมีขันติธรรม
ครับ
อยากจะถวายแหวนอยากจะโวยวายอยากจะจับมันมาจิกหัวแล้วก็เอานิ้วดีดจมูกมัน
ซาดิสนะเนี่ยนะ
อ้าว จะไปทำอะไรมันรุนแรงเขาก็หาว่าเราโหดร้ายก็ใช้แค่นิ้วดีดจมูกมันก็พอแล้ว
อืม
คือฉันจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีขันติกับคนไม่ดี
ฮะ
แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าไอ้คนไม่ดีนี่มันน่าจะทำให้คนดีเดือดร้อน ก็มันเดินวนได้2 รอบ3 รอบเนี่ยมันเดือดร้อนไหมล่ะ
ฮะ
เมื่อวานนี้ฉันแจกของไม่ได้เยอะเท่าไหร่
เวียนเทียนอะไร
แต่ไอ้มือฉันเนี่ยมันสั่นเลยอะมันหมดเรี่ยวหมดแรงอะแค่มันอาจจะล้าละทำงานมาหนักเยอะละ
อืม อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้ยแล้วกูทำไมต้องมาทนกับคนชั่วพวกนี้ด้วยวะมันเอาเปรียบคนไม่เอาเปรียบกูอีกต่างหากมันนั่งนึกในใจนะ แล้วมันก็มีจิตหนึ่งเข้ามาแทรกว่าเนี่ยแสดงว่าเราไม่มีขันติกับอกุศลจิต
ภายในโรงเจหอคุณธรรมฟ้าแห่งวัดอ้อน้อยธรรมอิสระ วิหารด้านในสุดคือวิหารพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของเหล่าพระมหาโพธิสัตว์สามพระองค์ ซึ่งได้แก่ พระมหาโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระศรีอาริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์ กสิติคันพระมหาโพธิสัตว์ นอกจากเป็นที่ประดิษฐานของเหล่าพระมหาโพธิสัตว์แล้ว ผนังภายในวิหารมีภาพจิตรกรรมที่งดงาม และถ่ายทอดเรื่องราวของพระโพธิสัตว์กวนอิมปางต่างๆ องค์ที่หนึ่ง พระมหาโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร หรือพระมหาโพธิกวนอิมปางสหัสหัตถ์สหัสเนตร ประดิษฐานเป็นองค์ประธานอยู่บนแท่นประทับใหญ่กลางวิหาร มีพุทธลักษณะงดงาม อิ่มเอิบ สงบเย็น พระมหาโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร เป็นพระโพธิสัตว์ที่มีผู้เคารพนับถือมากที่สุด เพราะเชื่อกันว่าพระองค์เป็นผู้ทรงไว้ด้วยพระมหากรุณาอันกว้างใหญ่ไพศาล โปรดสัตว์โลกที่ได้รับความทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ องค์ที่สอง พระศรีอริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์ พุทธลักษณะสำคัญของพระศรีอริยเมตไตรคือ เป็นรูปพระอ้วนท้องพุ้ยนั่งหัวเราะ คนไทยเราเรียกกันว่าพระสังกัจจาย หรือหลวงพ่อผาสุก มีความเชื่อว่าท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต มหาปณิธานของพระองค์ท่านคือ เมื่อรู้แล้วจักช่วยผู้อื่นรู้ด้วย เมื่อพ้นทุกข์แล้วจักช่วยผู้อื่นพ้นทุกข์ด้วย เมื่อข้ามโอคะแล้วจักช่วยผู้อื่นข้ามโอคะด้วย เมื่อได้พุทธภูมิแล้วจักช่วยให้ผู้อื่นได้พุทธภูมิด้วย องค์สุดท้าย พระกสิติคันพระมหาโพธิสัตว์ พุทธลักษณะของพระโพธิสัตว์องค์นี้ เป็นรูปพระภิกษุมหายาน พระหัตถ์หนึ่งทรงจับไม้เท้า ซึ่งใช้เปิดประตูนรก อีกหัตถ์หนึ่งทรงถือแก้วจินดามณี หรือแก้วสารพัดนึก เพื่อประทานแสงสว่างท่ามกลางความมืด โรงเจหอคุณธรรมฟ้าได้เปิดโอกาสให้สาธุชนผู้มีจิตศรัทธา ได้สักการะบูชาเทพเจ้าและเยี่ยมชมความสวยงามได้ทุกวัน ณ โรงเจหอคุณธรรมฟ้า วัดอ้อน้อยธรรมอิสระ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม
ค่ะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะที่น่าตื่นตาตื่นใจในอำเภอหัวหินนะคะก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะโอกาสหน้าค่ะทางรายการของเราก็จะพาคุณผู้ชมไปชมกันให้ทั่วอำเภอหัวหินเลยค่ะในวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณกรมการท่องเที่ยวที่พารายการของเราไปถ่ายทำตามสถานที่ต่างๆด้วยค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวร้องเรียนหรือว่ามีเรื่องราวดีๆที่อยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมค่ะก็สามารถส่งเรื่องราวเข้ามาตามอีเมลหรือว่าที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ